น้องไอร่าจอมแก่นจะไปเที่ยวงานวิ่งควายที่ชลบุรีกันนะคะ
ไข่โต้ด้วย
สวัสดีค่ะยัง
ไข่โต้
สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะควายจ้า ดูควาย
เห็นเบลเห็นไหมล่ะ เห็นควายป่ะ
เห็นจ้า อุ้ยน่ารักจังเลยหอยไข่ หอยล่างไข่เลย มาอยู่ข้างหลังเอง
เออ เดี๋ยวมันเป็น
อ้าว
พ่อมองเห็นไหม
เฮ้ยเห็นนี่หอยได้แล้ว
เออเดี๋ยวไปดูควายกัน
ไม่ไปดูค่ะหอย ดูควายอยู่นะ
ไอ้นั้นมาดูควายอยู่ อันนี้อะไรลูกเกวียน
เรียน
รางวัลค่าไม่เยอะแต่ได้ความภูมิใจเต็ม
อะไรอ่ะ
อันนั้นดูจิ มันคืออะไร ฮะ
อ่ะ
ฮะ
สักการะปะการังอังการาช็อกกาลี
ครับช็อกกาลีนะครับนี่นี่ผู้เชี่ยวชาญช็อกกาลีมาแล้ว
แล้วเราไปขี่ไปลูกแล้วไปขี่ควายแล้ว
ช็อกกาลีนี่ถ้าถ้าด่าว่ามึงเนี่ยอีอีช็อกกาลีเนี่ยโอ้โหด่าเจ็บมากเจ็บใจมาก
แล้วขี่ควายแล้ว แล้วขี่ควายเปล่า ขี่ไหมใช่ แล้วเห็นปะน่ะเห็นควายเผือกเปล่า
ครับก็ขอ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ผลการตัดสินควาย สายพันธุ์ชลบุรีตัวเพศผู้ นะครับ ก็
ตีได้ที่สอง ใช่
ก็ลง
ตัวกลางของใครไม่รู้ได้ที่หนึ่งไป
ด้วยกันแล้วนะครับเห็นต้องกันทั้งสามท่านทั้งสามเสียงนะครับ ถ้าเขาโตกว่านี้นิดหนึ่ง เขาไปได้สวยนะฮะ มาดูควายลำดับที่สาม ลำดับที่สองแล้วก็ลำดับที่หนึ่งสามตัวนี้ นะครับหุ่นสูสีกัน นะครับหุ่นสูสีกัน นะ ทำการ ลงมติให้หมายเลขยี่สิบห้าได้ที่หนึ่งครับ เพราะมาวันนี้เนี่ย เขาไม่ได้แพ้กันเยอะนะครับหนึ่งความพูดของบรรท้ายเขา ตัวหมายเลขสิบห้า ความโค้งบนของมัน นะครับความตรงถึงได้
สวยสวย
นะครับที่นี่ก็คือมติของคณะกรรมการเราลงความเห็นไว้อย่างนี้ครับ
ตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ
ไม่ใช่เหมือนควายแบงค์
หมายเลขสิบห้าได้ที่หนึ่งครับ
ฮะ
ไม่ใช่เหมือนควายแบงค์
หมายเลขสิบห้าได้ที่สอง
เออแต่มันควายอันนี้
หมายเลขสิบเจ็ดได้ที่สามหมายเลขสิบแปดได้ที่สี่และหมายเลขสิบสอง
อันนี้สวยอะเนี่ย
ยังมีการเลี้ยงควายอยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะชาวจังหวัดชลบุรีพวกเรานะครับ ในยุคปัจจุบันนี้เราจะใช้ควายเด็กมาซะมากกว่าแล้วก็คือประเทศ